สี่ วิธีสร้างพัน sub สำหรับช่อง YouTube ทำไมคุณต้องมีพัน sub สำหรับช่อง YouTube ครับ เพราะว่านี่เป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการเป็น partner กับ YouTube ที่สามารถจะเปิดสร้างรายได้ได้ เงื่อนไขก็คือคุณต้องมีผู้ติดตามหรือ Subscriber หนึ่งพัน คน และมีชั่วโมงที่คนดูวิดีโอในช่องของคุณรวม สี่พัน ชั่วโมง วันนี้เราจะมาดูเคล็ดลับกัน หนึ่ง เนื้อหาดี คือเนื้อหาที่คุณชอบ และเนื้อหาที่คนชอบ เนื้อหาที่คุณชอบหมายถึงเรื่องที่คุณชอบ ฉันทะ เรื่องที่คุณมีประสบการณ์ วิริยะ เรื่องที่คุณมีใจจดจ่อในการทำ จิตตะ เรื่องที่คุณคิดทบทวน วิมังสา เนื้อหาที่คนชอบ ได้แก่เรื่องเหล่านี้ สุขภาพแข็งแรง จิตใจสงบ พบความรวย เรื่องเหล่านี้ต้องให้ประโยชน์และให้คุณค่ากับผู้ชม สอง มีคนพบ ด้วยการใช้คีย์เวิร์ดและการทำหน้าปกวิดีโอให้น่าสนใจ หรือสร้าง thumbnail นั่นเอง ตัวอย่างนี้ผมทำกับวิดีโอช่องนอก สองจุดหนึ่ง การบริหารคีย์เวิร์ด ในตัวอย่างนี้คีย์เวิร์ดคือ พัน subscriber Long term keyword ก็คือ how to easily get one thousand subscriber on YouTube ต่อจากนั้นก็วางคีย์เวิร์ดเหล่านี้ที่ Title Description Tag และก็ File Name สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Title เราก็ใส่ Title ว่า How to easily get one thousand subscriber on YouTube สองจุดหนึ่งจุดสอง Description Under one thousand subscriber try this สองจุดหนึ่งจุดสาม แท็กใส่ว่า พัน subscriber สองจุดหนึ่งจุดสี่ File Name ตั้งชื่อ File Name เอ็ม พี สี่ เป็น How to easily get one thousand subscribers on YouTube สำหรับภาพ thumbnail ก็ใช้ภาพที่ดึงดูดความสนใจ ผมใช้ภาพออกโทนขาวดำเพื่อให้แตกต่าง และในเนื้อหาเขียนว่า Under one thousand subscribers try this หมายถึงยังไม่ถึงพันซับเหรอ ลองนี่สิ วิดีโอนี้อัปโหลด ยี่สิบสอง มิถุนา โดยใช้การบริหารคีย์เวิร์ดดังที่ได้กล่าวมาแล้ว จนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาก็มียอดกดไลค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง สาม จบไปต่อ สามจุดหนึ่ง End Screen เมื่อมีคนมาดูวิดีโอเรา เราก็อยากให้เขาดูวิดีโอต่อนานๆ ซึ่งจะมีผลถึงจำนวนชั่วโมงที่เราจะได้รับ ดังนั้นจึงมี End Screen แนะนำวิดีโอถัดไป ในภาพนี้มุมขวาบนคือวิดีโอ End Screen คือวิดีโอถัดไปที่ผู้ชมสามารถคลิกชมได้ สามจุดสอง เพิ่มเนื้อหาใน Description ของวิดีโอ เพื่อให้เขาเข้ามาที่เว็บไซต์ หรือเป็นการดักจับรายชื่อของเรา นี่คือตัวอย่าง Description อย่างยาว ซึ่งในที่นี้เป็นการดักจับรายชื่อ และบอกช่องทางการติดต่อ ดูวิดีโอเพิ่มยอดขายให้แม่ค้าออนไลน์ เจ็ดคิดแปดทำเก้าเชื่อคลิกเลย ท้ายสุดคือช่องทางในการติดต่อ และข้อความนี้ก็อยู่ข้างท้ายวิดีโอนี้ด้วยครับ สี่ อย่าท้อนะ สุภาษิตญี่ปุ่นบอกว่า นั่งอยู่บนก้อนหินสามปี หมายถึงการทำงานทุกอย่างต้องมีความอดทน เมื่อคุณทำวิดีโอเป็นผู้ให้มอบคุณค่าให้กับลูกช่องหรือคนดู สักวันหนึ่งก็จะมีคนมากดติดตามและดูวิดีโอครบชั่วโมงตามที่กำหนด สามารถเปิดช่องรับรายได้จาก YouTube ได้อย่างแน่นอน สรุป สี่ วิธีการสร้างพันซับสำหรับช่อง YouTube เนื้อหาดี มีคนพบ จบไปต่อ อย่าท้อนะ